ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้ว ที่เถียงนาพี่น้อง ห้ำกาเฮาพอดีเลย ตกสกายทางลุ่มพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ยังบ่ทันเข้าบ้านพี่น้องเอ้ย ว้าว บรรยากาศดีแฮง ได้ยินแต่เสียงฝนพี่น้อง ทางพู้นมีน้ำด้วยนะ ขาวๆ นั่นแม่นน้ำเลยพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เย็นดี เห็ดบดก็มีพี่น้อง อันนี้มือบ่แม่นหยังเลย ยางติ้ว บรรยากาศทางนี้พี่น้อง เข้าเมือบ้านบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ฝนตกลัดทาง ทางก็เปื้อนเปื้อนทางมา เอ้า อยู่เถียงนาเฮาก็มีเห็ดออก เห็ดหูลิง เห็ดอันนี้ก็กินได้ คือสิลองไงออกเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เห็ดอิหยังเกิดอยู่เถียงพุ้น <laughs> เห็ดหูลิงอันนี้กินใส่แกงหน่อไม้ก็ได้เด้อพี่น้อง ป๊าด งามเลยพี่น้อง ธรรมชาติ เห็ดขอน พี่น้อง สำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชม สบายดีตอนค่ำๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายบรรยากาศทางบ้านนะ ถ่ายแต่อยู่นาให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกแฮง ไปคักบรรยากาศอันนี้ก็ พ่อแม่เพิ่นปลูกอันนั้นไว้พี่น้อง แล้วเฮาสิไปหาเบี้ยบักแตง แล้วก็เบี้ยอันบักถั่วมาปลูกพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ลุ่มพู้นแหละ ปลูกแถวคันนั้นตะกร้าพู้นกันนะพี่น้อง ปีนี้ ปลูก ไปซื้ออันเม็ดมันมาปลูกพี่น้อง จะรอลุ้นรอชมคลิปกับมื้อใหม่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกแฮง เป็นป่าเห็ดปวก <laughs> หวดห่างกับแม่เพิ่น พี่น้อง ฝนตก ฝนตก ว่าอยากเข้าเมือบ้านก็บ่มี โอ้ มีฮอดแม่ต่อ พี่น้อง เขียด เขียด ป๊า มันสิท้อง มันสิจนสิแตก มันไข่อะนะแม่ เขียดนะ บ่ไปปล่อยในพาย กบเขียดแต่ยังมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง กบเขียด พี่น้อง แล้วมื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตก อ้าว ฝนก็บ่ดี หน่อไม้พี่น้อง ที่สิมาต้มกิน สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนแลงๆ เด้อพี่น้อง หลังจากฝนหยุดตกพี่น้อง หน่อไม้เขามาขายก็เลยซื้อเขา ของเฮามันบ่ทันหลายหั้นเด้ ก็สิไปหาอยู่พังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮือ เพิ่นเฒ่าแม่เพิ่นไปพี่น้อง ได้หน่อไม้มาต้มพี่น้อง ปลาตัวใหญ่บ่ โทษแต่มาหา ปอกหน่อไม้ไว้ต้มพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้แกงเลยค่ะ ต้มแล้วผัดกินนะพี่น้อง ผัดหน่อไม้นะ ใส่ไก่ มีเทศ เฒ่าแก่เฮ็ดให้กิน แซ่บๆ ทั่ว มีดก็บ่อยากเข้าปานใดพี่น้อง นี่เรานี่เราใหญ่ จะนั่งบ่ได้อะนะ พี่ อันนี้นั่งอยู่แถว เดี๋ยวสิถิ่มให้งัวเฮากิน กิน อะไรเขาผัดชัดจ้ะ เขากุนแล้วเขาซับ นางขาวๆ อยู่ได้ค่ะ ซับ เดี๋ยวเอาไปแกงมื้ออื่นได้ไหม ย่านมื้ออื่นไปหา ย่านบ่ได้แกง
โอ้ย จะพา
คันบ่ไปหัวหน้าประเทศ แกงหน่อไม้ต้มพี่น้อง ตอนแลง ได้หลายบ่ปลาเพิ่นนะ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นไปหานะ ฮะ บ่ได้ปิ้งเลยทำไมวะ คืนนี้ฝันว่าได้ไปหา จนได้ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย อยากไปหาหลาย มันแมง ถืกเลขบ่ หากะ 4 โมงแลงพี่น้อง อ้าว หน่อไม้ก็อยากแมงเด้แม่ เห็นไหม จ่อดวงงามๆ เนาะ ไฟดับเนาะ ทางลาวไฟดับ แต่พูดแต่เรือ
นึกว่าก่อนบ่อิ่มนะ แต่เก่าเพิ่นท้องเปื่อย เพิ่นอิ่มอยู่บ้าน เอาไปหน้าท้องเหี่ยว
เอาไปแล้วพี่น้อง
ปีน่ะแซ่บ
กินอันนี้นะ ต้มหน่อไม้
เข้ากันจังได๋กัน
จะสิกินกับอีหยัง ใส่กะปินะ
จังแซ่บ
ผู้เขาเจ้าก่นจิหล่ออยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เจ้าก่นจิหล่อ เอ้า สะอึกว่ะ
เห็นอยู่ไกล
เห็นอยู่
บ่ค่อยไกล
บ่ชัดปานใด แกะเปลือกหน่อไม้พี่น้อง อยากไปเบิ่งกล้าเพิ่นเด้ว่ามันยาวส่ำใดล่ะ เพิ่นให้เฮาไปดำนาซอย ลุงกองเฮ็ดอีหยังอะ อู้
ลักกันแล้ว
ลักไฟฟ้าแล้วนะบ่
ตีไฟฟ้า
เทิงฟ้าพี่น้อง
ไปใช้ลูกสาวหลานสาวเรา
เด้เรือ
ปะถึง
ลงไปเบิ่งตะกร้าติ๊กก่อนพี่น้องพาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งตะกร้าแล้วก็ยาวส่ำใดเลย แล้วว่ายาวเติบเลยแล้ว
ลงหอบจากที่บุญเล็กเสียง ติด
ไปเบิ่งไปพี่น้อง พี่น้องบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง น้ำแล้วน่ะเต็มไฮ่เต็มคันอะลีพี่น้อง ผู้เด็กน้อยเล่นน้ำไฮ่นาพี่น้อง หลายบ่คนจิรอนะ พี่น้องมาเบิ่งตะกร้าเรา ไผเล่นน้ำ ผู้สาวน้อยเล่นน้ำพี่น้อง เล่นน้ำไฮ่นานี่ <laughs> โอ้ย เปียกเบิดเลย ได้จักโตเลยงง เออ ได้ยินแต่เสียงรถไถพี่น้อง มาเบิ่งตะกร้าแล้ว เขาผู้ตกก่อนนั่น สาวน้อยเล่นน้ำไฮ่นาพี่น้อง มีแต่หลาน โอ้ย พู้นนะ เล่นน้ำไฮ่นาพี่น้อง ม่วนแฮง ได้น้องมิวได้ซะ อ้าย คือเฮาแต่ยังเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำไฮ่นาน่ะปอมๆอยู่ มักเล่นน้ำไฮ่นา แหม กระโดดแล้วได กระโดดแล้วได โอ้ย เปียกเลย แฮงแท้ กระโดดไหม กระโดดพร้อมกัน แต่ว่า พร้อมกัน มา ขึ้นมาเต็ม หนึ่ง สอง สาม ดู กระโดดพร้อมกัน ถ่าเอื้อยก่อน เออ หนึ่ง สอง สาม เออ เล่นน้ำไฮ่นาพี่น้องเอ้ย หลาน ฟ้อนดู ฟ้อนด้วย มิวฟ้อนงามได เออ ไผฟ้อนงาม ไผฟ้อนงาม เอ้ย มิวฟ้อนงาม <laughs> เล่นน้ำจน เอิ้นนะ คิดถึงสมัยตอนเด็กๆ เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เล่นน้ำคือกันนี่แหละ คิดฮอดตอนยามเนาะ ยามเด็กน้อย ไฮ่นี่ก็มีพี่น้อง น้ำนะ เพิ่นน่ะ <laughs> มีแต่ผู้งามๆสาวๆพี่น้องมีแต่หลานสาว เอ้า ไปสิเมือแล้วได้บ๊ายบายดู บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อมิว ไอ้มิวบ๊ายบายไอ้แต้มเด้ บ๊ายบาย <laughs> กินน้ำให้หน้าเด้ออย่ากินได้น้ำให้หน้านะมันสกปรก บ๊ายบายนางงามบ๊ายบาย เอองามเดี๋ยวเราฝนตกก่อนพี่น้อง ตะกร้าเรา น้ำเราคือหลายแท้นี่ตกมาเท่าหนาแล้วสิได้ดำแล้วจ้ะ บางผีกำลังไถนาพี่น้อง ขึ้นเดี๋ยวเลยน้ำให้นะ นี่มากดจิรอมาไปสิเก่ง ว้าพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เออน้ำลาวผัดบ่อึดเลยนี่ เอามันหัวได้งงนี่ ได้ยินแต่เสียงเขียดจีน่าห้องพี่น้องห้องยามไร่ยามนาเอาไปหาเก่ากะ พี่น้อง เขียวงามมาลิ สองสามให้ ไปสิเข้ามา พูนะสิเข้ามานำย่างก่อนไปสิย่างก่อน <laughs> นี่แต่ผู้สาวน้อยพี่น้อง ป๊าดตะกร้าเราเขียวงามมาเลยพี่น้อง ลมเย็นดีนะพี่น้อง ทางนี้สิไปขุดจิรอ ตกมาเทหนาได้ดำแล้วพี่น้องเอ้ยกาช่วงนี้นะ ของอนุนะแห้งสิได้ เขียวงามกว่านี้ พี่น้อง เดี๋ยวเว้นกำลังสิ รับขอบฟ้า ได้ยินแต่เสียงรถจักรและหันยำไหนยำนา ให้นี่ให้กับเขียวงามพี่น้อง ทุ่มๆอยู่ มาเลาะเบิ่ง ตะกร้าเขาเจ้าพี่ไอ้งงคุยมานั่นคุยจิรอนั่น ปาดติ พาพี่น้องมาเลาะ ใช้ต้นหมากหว้าเด้ ใช้ต้นหมากหว้านะ โอ้ สาวน้อย สาวมิว ใช้มิวเฮ็ดงามๆดู สบายดีพี่น้องดู
สบายดีพี่น้อง
นบน้ำ เออ เก่ง เว้านำดิ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เออ เว้าเป็น อันนี้ได้เว้าเป็นเยอะ ได้เว้าเป็นเยอะ เว้าดู
น้อง
สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง
เออ ไปออกมาเร็ว ออกมา
แต่ออกมาบ่ได้
<laughs> เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ลมเย็นดีขนาด เบิ่งต้นหมากหว้าพี่น้อง เขาว่าหมากหว้าสุก ป้า เอ้า <laughs> ประหลาดพี่น้อง นางข้ามแล้ว อีลอย มันก้นเปื้อนเบิดอะ พี่น้อง หมากหว้าสุกพี่น้อง ปั๊มๆอยู่ น้องเห็นบ่ บ่อยากเห็นปานใด กำลังสุก นี่ลูกมันก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง ลูกหมากหว้า โอ้ย ไถนาไฮ่เดียว สองอัน สองรถไถพุ้นพี่น้อง ข้าวโพด <laughs> ไผสิขึ้นหมากหว้าให้นี่ ป้าพี่น้อง หมากหว้าสุกเต็มต้นเลยพี่น้อง บ่อยากเห็น บ่ชัดปานใด กล้องก็ได้ เสื้อน่ะเปื้อนเบิด น้องมิวเพิ่นน่ะ หวานๆเลย โตมันโดน น้องจิรอแล้วไปก่น ได้บ่หลายปานใด ได้จักโตเลยนี่ อุ้ย โตใหญ่ได้ เฮาไปก่นมันน่ะบ่ได้ได้ได้
ก็สิได้หลายกว่านี้ยังขายก็บ่
<laughs> โอ้ย เขาจะเมือแล้วมันค่ำเลย ไถหุ่นนาพี่น้อง โอ้ เราไถผู้เดียวเราได้ ไปนอน พี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้อง มืดแล้วเฮาก็สิเมือเฮือนก่อน ฝนกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นไปหาเห็ดเบิ่งพี่น้อง เลาะป่าเบิ่ง จักสิได้หรือบ่ มื้ออื่นรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ไปแล้วเด้อพี่น้อง สำบายดีเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา กินเลย